Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
เพิ่มโอกาสปิดการขายบนโลกออนไลน์ได้อย่างไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ episode นี้นะครับ ผมจะพาไปดูงานวิจัยฉบับหนึ่งนะครับ เป็น White Paper ที่ออกมาโดย Facebook ไอ คิว งานวิจัยฉบับนี้นะครับ มีชื่อว่า The Future of Shopping Has Come Early ก็คืออนาคตของการช้อปปิ้งเนี่ย มันมาเร็วกว่ากำหนดนะครับ มันเป็น perspective from the industry นะครับ งานวิจัยชุดนี้เนี่ยทำโดย Facebook กับกันตานะครับ ที่เป็นบริษัทงานวิจัยระดับ international นะครับ มีการสำรวจความคิดเห็นพฤติกรรมการช้อปปิ้งทั้งออนไลน์และออฟไลน์ จากผู้คนนะครับทั่วโลกเลยนะครับ มากถึงเกือบเกือบ หนึ่งแสน คนเลยทีเดียวนะครับ งานวิจัยฉบับนี้ออกปล่อยออกมานะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า October ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่นานนี้เอง เพิ่งช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ มี stat ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผลของงานวิจัยเนี่ยมีการเก็บผลลัพธ์ออกมา แล้วผมคิดว่าน่าสนใจเลยจะหยิบยกขึ้นมานะครับ เป็นการสำรวจครับว่าปัจจัยอะไรที่ผู้คนผู้บริโภคนะครับ ใช้ในการเลือกครับ ว่าถ้าจะช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยจะเลือกซื้อจากร้านค้าใดนะครับ สมมุติมีร้านค้า A กับร้านค้า B ร้านค้า C นะครับ ขายสินค้าตัวเดียวกันเป๊ะในมุมของผู้บริโภคแล้ว เขามองถึงปัจจัยอะไรอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ วันนี้ผมจะเอาปัจจัยตัวนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค คำถามนะครับ คำถามของงานวิจัยตัวนี้เนี่ยคือเขาจั่วหัวไว้ว่าอย่างนี้ครับ Top criteria for determining where to shop online among consumer globally ก็คือ criteria ก็คือเงื่อนไขนะครับ คือปัจจัยนะครับที่คนใช้ในการเลือกครับว่าอยากจะช็อปจากร้านค้านี้ร้านค้านี้บนโลกออนไลน์ใช้ปัจจัยอะไรนะครับ มีทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ข้อด้วยกันนะครับ ไปดูที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งมีน้ำหนักมากถึง เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ price หรือว่าราคานะครับ ต้องบอกว่ายุคนี้โดยเฉพาะช่วงปีที่แล้วนะครับ ที่ทั่วโลกประสบกับวิกฤตของโควิด สิบเก้า นะครับ เม็ดเงินในกระเป๋าของผู้บริโภคเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าได้รับผลกระทบไปตามๆกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของราคามาเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ราคาของสินค้าหรือบริการที่คุณขายเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับ คนยุคนี้นะครับ ปัจจัยที่สำคัญเลยก็คือคุ้มค่า คุ้มราคา value for money นะครับนะครับไม่ใช่ว่าคุณไม่สามารถขายของราคาแพงหรือไม่สามารถขายของแบบมีกำไรได้อีกต่อไปมันไม่ใช่แบบนั้นครับ มันอยู่ที่วิธีการของคุณครับที่จะจัดสรรการตั้งราคาออกมาจัดแพ็กเกจจัดโปรโมชั่นออกมาเพื่อที่จะสื่อสารออกไปให้กับผู้บริโภคได้รับรู้ครับว่าสิ่งที่คุณนำเสนอให้กับผู้บริโภคนี้เนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไรนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า value for money นะครับสื่อสารออกมาครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเช่น ช่วงนี้เองนะครับหลายๆท่านก็น่าจะมีประสบการณ์ในการสั่งอาหาร ออนไลน์นะครับผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่เป็น Food Delivery นะครับก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับโปรโมชั่นยอดฮิตอันหนึ่งเลยก็คือ หนึ่ง ฟรีค่าส่งนะครับอันนี้แหละเป็นหนึ่งในความคุ้มที่ผู้บริโภครู้สึกจับต้องได้ว่าอ๋อเฮ้ยส่งฟรีเลยรู้สึกตัดสินใจได้ง่ายขึ้นที่จะจัดที่ที่จะสั่งนะครับซึ่งในมุมของผู้ขายเนี่ย ตัวค่าส่งเนี่ยนะครับสามารถเอาเป็นลูกเล่นในการเอาไปผูกกับในมุมของสินค้าเช่นต้องสั่งเท่านี้บาทขึ้นไป ถึงจะได้ส่งฟรีแบบนี้เป็นต้นซึ่งในมุมของผู้ขายละก็อาจจะน่าจะคุ้มนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น นะครับหรือที่ผ่านมานะครับผมก็จะเห็นโปรโมชั่นของร้านค้าเพื่อนฝูงกันนะครับอย่าง Penguin Eat Shabu นะครับขายชาบูนะครับโปรโมชั่นที่ออกมาโดนใจแบบเปิดให้คนจองเสร็จปุ๊บโอ้โหจองกันเต็มแป๊บเดียวเลยนะครับก็คือ ซื้อชาบูแถมหม้อต้มชาบูด้วยนะครับแบบนี้ก็เป็นการสื่อสารถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาซึ่งสุดท้ายแล้วไปคำนวณเสร็จสรรพเนี่ยมีกำไรเพราะฉะนั้นก็ขายได้แบบนี้เลยครับเพราะฉะนั้นปัจจัยที่หนึ่งเลยทำอย่างไรครับ ถึงจะ ทำปัจจัยในเรื่องของราคาให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลและมันคุ้มนะครับ อันนี้สำคัญอันดับหนึ่งน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่สองครับน้ำหนักถอยลงมาหน่อยนะครับแต่ก็สูงไม่แพ้กันอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ reliability ครับความน่าเชื่อถือนะครับ แบรนด์ของคุณร้านค้าของคุณน่าเชื่อถือหรือเปล่าล่ะนะครับมีการสร้างแบรนด์ไปให้เป็นที่จดจำหรือเปล่านะครับรีวิวของลูกค้าเป็นยังไงนะครับมีคนมารีวิวถึง บริการของคุณไว้ยังไงบ้างนะครับที่ผ่านมาคุณดูแลลูกค้าดีไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญบนโลกออนไลน์เป็นอันดับสองเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมาให้มันจับต้องได้ให้มันเห็นภาพให้มันวัดได้นะครับปัจจัยที่สามครับ Return Policy นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขนโยบายการคืนสินค้านะครับ ลูกค้าอาจจะชั่งใจว่า เอ๊ะ ซื้อสินค้าไปเสร็จปุ๊บละ มันจะดีอย่างที่โฆษณาเอาไว้หรือเปล่านะครับ ถ้าคุณสามารถที่จะออกนโยบายในการรับคืนได้ฟรีการันตีได้ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ น้ำหนักอยู่ที่อันดับสามเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองไปคิดลองคำนวณดูนะครับ ว่าสามารถทำได้หรือไม่ ปัจจัยที่สี่ครับ delivery time นะครับ การจะส่งครับ ส่งเร็วหรือเปล่านะครับ คุณสามารถที่จะจัดส่งได้ด่วนแค่ไหนนะครับ เงื่อนไขเวลาเป็นอย่างไรนะครับ ที่ผ่านมาลูกค้าซื้อไปเสร็จปุ๊บละ กลับมาโพสต์กลับมารีวิวว่าได้ของเร็วได้ของด่วนแค่ไหนหรือเปล่านะครับ คุณมีนโยบายหรือรอบในการบริหารรอบในการจัดส่งแค่ไหนนะครับ ลูกค้าสั่งมาภายในเที่ยงอ่านะครับ บางร้านจัด ถ้าสั่งภายในก่อนเที่ยง คุณจะสามารถจัดส่งแล้วก็ได้สินค้าในวันถัดไปอ่าอันนี้ได้ใจไปเต็มๆเลยนะครับ ก็คือ next day delivery นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น value added เลยนะครับ เป็นคุณค่าที่ในมุมของโลกออนไลน์แล้วเนี่ย คนที่อยากจะซื้อสินค้าออนไลน์ มองตัวนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญอันดับสี่เลยทีเดียวนะครับ จะส่งด่วนหรือเปล่านะครับ โอเค ข้อที่ห้าครับ convenience นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้น้อยไปกว่า delivery time เลยนะครับ อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ความสะดวกสบายครับ ก็คือคนทักมาคุยเนี่ย คือวิธีการสั่งซื้อเนี่ย มันสะดวกหรือเปล่านะครับ บางทีทักไปเสร็จปุ๊บละ เออ อยากจะซื้อเลย โอนเงินเลยได้ไหมนะครับ บางคน เฮ้ย ไม่อยากที่จะไปติดตั้งแอป บางคนอาจจะต้องไปโอ้กดเข้าไปที่เว็บไซต์ ต้องสมัครสมาชิก ต้องลงทะเบียน ต้องให้ข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ มันยุ่งยากไปหมดครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ทำให้มัน simple ทำให้มันเรียบง่ายเข้าไว้ครับ ลูกค้าอยากจะซื้อทำให้มันเรียบง่ายนะครับ ทุกอย่างเราบริการลูกค้าให้ได้ ทำยังไงดีนะ ต้องลองคิดดูแล้วครับ ว่าถ้าลูกค้าสนใจอยากจะซื้อเข้ามาหาทางที่จะปิดการขายให้มันเรียบง่าย สะดวกสบายกับลูกค้าที่สุดครับ โอเค ไปดูที่ข้อที่หก อันสุดท้ายครับ delivery option นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเลือกการจัดส่งครับ มีการจัดส่งแบบไหนบ้างล่ะนะครับ ถ้าอยากได้ของวันนี้เลยนะครับ เรียก Grab มาส่งได้ไหมนะครับ หรือว่าตัวเลือกของบริษัทจัดส่งล่ะ มีตัวเลือกบริษัทจัดส่งที่เออชอบเป็นพิเศษ ลูกค้าอยากได้จัดส่งเจ้านี้เป็นพิเศษนะครับ ปกติเจ้านี้มาส่งเร็วนะครับ โทรมาคนส่งพูดคุยดีอย่างเงี้ยนะครับ มีบริการโลจิสติกให้เลือกหลายเจ้าหรือเปล่านะครับ หรือมีรูปแบบของการ จัดส่งรูปแบบอื่นๆไหม เช่นถ้าไม่มีคนอยู่ที่บ้านนะครับแบบนี้นะครับมีตัวเลือกแบบไหนหรือเปล่านะครับหรือว่ามี cash on delivery ไหมนะครับจัดส่งเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ชำระเงินตอนเอ่อส่งสินค้านะครับตอนที่ได้รับสินค้ามาก็ค่อยชำระเงินแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นลองนึกถึงตัวเลือกความหลากหลายครับถึงความเป็นไปได้ของตัวเลือก delivery option นะครับลองฟังเสียงของลูกค้าดูนะครับ ว่าลูกค้าเขาคุยกับเรานะครับมี feedback แบบไหนบางร้านนะครับให้แอดมินเป็นคนคอยคุยกับลูกค้าแล้วก็จริงๆแล้วหลายคนนะครับก็ไม่ได้เอาข้อมูล feedback ของลูกค้าที่คุยกับแอดมินเนี่ยมาเป็น feedback เพื่อเอามาต่อยอดเนาะว่าจริงๆแล้วลูกค้าเขาต้องการอะไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งถ้าเราได้ไปฟังได้ไปอ่านแชทแต่ละแชทของลูกค้านะมันจะทำให้เรารู้ insight insight เหล่านั้นแหละมันทำให้เรามาต่อยอดได้ว่าจริงๆแล้วลูกค้าของเราเขาต้องการตัวเลือกแบบไหนเพราะว่าลูกค้าแต่ละเจ้านะครับลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความต้องการไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นลองนึกดูครับในหกปัจจัยตัวนี้เนี่ยนะครับลองฟังเสียง insight ของลูกค้าของคุณดูว่าลูกค้าของคุณเขาต้องการแบบไหนนะครับเอา insight ตัวนั้นมาคิดต่อยอดดูครับว่าจะออกแบบ ปัจจัยทั้งหกปัจจัยนี้เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าบนโลกออนไลน์ของคุณได้อย่างไรนะครับวันนี้ก็ครบสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวไว้ในโอกาสหน้าเนี่ยน่าจะมียกตัวเก็บต่างๆในงานวิจัยฉบับนี้ออกมาเล่าให้สู่กันฟังเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านต่อไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม StartWithWai Podcast ได้ในทุกๆช่องทางนะครับก็จะมีตอนใหม่ๆเป็นประโยชน์ดีๆสาระดีๆแบบนี้นะครับให้กับทุกท่านที่อยากจะนำพาธุรกิจของคุณเนี่ยเข้าสู่โลกออนไลน์ขายของออนไลน์ขายผ่านอีคอมเมิร์ซได้วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.